สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูพี่โม่หน่อย สายเหลืองครับ ทีมงานเสียศูนย์ทุนเยอะ สวัสดีครับ ไปเทไหนไม่ได้ไป เทไหน อู้ไกลไหม <laughs> เสียคิดขับหกล้อเองครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู คนขับคนใหม่เฮ้ยไม่ใช่คนขับคนเก่าเขาแล้วแหละ แต่รถไม่ยังไม่มีตูดลายนะ เราก็สังเกตดูตรงตูดก่อนเลยแหละ ว่ารถใหม่เขาตูดลายหรือยัง ยังยังกิ๊กยังใหม่กิ๊ก ตักยังฟืดฟาด โอ้ เสียงนิ่ม ธรรมดาของใหม่อะไรอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะ มันจะมันจะเงียบอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะปุงกีไม่ว่าจะเครื่องไม่ว่าจะเสียงเครื่องหรือเสียงแท็กเสียงอะไรก็แล้วแต่ครับ จะเงียบกริบ จะใส่แบบยาวๆครับ โอ้ นาดินนี่หายากมากเลยนะ โอ้ลอกลอกนาได้เสมอมากเลย ถือว่าฝีมือสุดจัด สุดจัดมาก เต็มละไป โอ้ คนขับมันโคตรนิ่มอะ แบบนี้ไม่เปลืองน้ำมันนะ โอ้มาเป็นแถวเลยครับ อันนี้ท่ารอเลยครับคนขับแมคโครเขาจะรออย่างนี้แหละ เขาจะค้างบางคนนี่เขาจะวางมือกับพื้นอันไหนมันจะสึกหรอกว่ากันเราก็ไม่รู้นะ อันนี้ยกอย่างเงี้ยมันก็จะหนักอะไรประมาณนี้หรือเปล่าความคิดของเราเฉยๆแต่คนขับแมคโครไม่เป็นไรครับ ถ้าวางกับพื้นไว้รถรถมาถึงเนี่ยรถนี่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว กว่าจะมาถึงเขาก็ อันนี้รถใหม่อยู่ ถ้ารถเก่ามันอาจจะลงมาเรื่อยปืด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 อะไรประมาณนี้ <laughs> มาแล้วครับ ป๋าสุนทุนเยอะ หรือว่าสอกงศูนย์ครับ กับ ตัวใหม่ ฮิตาชิครับร้อยสามสิบ ไม่แกะกล่องเลยครับ แซม ผู้หญิงขับเหรอ อ๋อ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็เก่งครับในการขับ รถ หกล้อดำ เป็นอาชีพที่อิสระครับแล้วก็ได้เงินค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยชอบตอน ดูอะ เขาไม่ได้เร่งเครื่องเยอะนะเวลาลอกนาด้วยเออ แต่ตักแต่ละตักของเขาเนี่ย ไม่เต็มเขาจะไม่ยก เนี่ยสองตักแล้ว เดี๋ยวมาดูตักที่สามกันครับ โอ้ สุดยอดมากเลยนะ อ่ะเข้าทีละสองเลยครับ ของใหม่ของใหม่ ใครๆก็ชอบครับ มันก็ใหญ่เหมือนกันนะร้อยสามสิบอ่ะ โอ้คนขับไหม ดูอย่างเงี้ยมันช้าแต่มันไม่ช้านะมันเร็วนะ โอ้ ดูจ้วงแต่ละทีครับ ไม่มีกระดกไม่มีกึกกัก นิ่ม smooth ไปหมด อ่าอันนี้สวยเว้ย เฮ้ยชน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  <laughs> ตกใจ <laughs> อ่านุนแท็ก ผู้มีประสบการณ์ครับ อูดัดอูลัดดารัตน์ครับคันนี้ ส่งประกวด โอ้ เนี่ยคนขับ มากประสบการณ์ครับไม่มีกระดกเลยอ่ะโอ้ยตัก ไม่กึกกัก ไม่อะไรทั้งสิ้น